รายการวันที่ สิบสอง มกราคม สั่งซื้อโซฟาจำนวน สอง ตัว ตัวละ สองหมื่นสองพัน บาท จากบริษัทโซฟาบางกอกค่ะ เราจะมาทำใบสั่งซื้อกันนะคะ เราเข้าที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้าค่ะ Workflow ค่ะ มาที่ใบสั่งซื้อนะคะ เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบสั่งซื้อ กดโอเคค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ กดที่ เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมนำให้อัตโนมัติค่ะ ส่วนวันที่นะคะ เราจะใส่วันที่ สิบสอง ค่ะ มกราคม ห้าแปด รหัสผู้ขายนะคะ เราซื้อจากบริษัทโซฟาบางกอกค่ะ ใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกโซฟาบางกอกนะคะ เอส ศูนย์สอง ค่ะ ชื่อผู้ขายโปรแกรมก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะคะ เราที่มาที่รายการสินค้ากันเลย ช่อง T เราใส่หนึ่งค่ะ รหัสสินค้าเราซื้อโซฟาเราใส่จุดและ Enter ค่ะ เลือกโซฟาค่ะ S E ศูนย์สาม ค่ะ จำนวนที่เราซื้อนะคะ เราซื้อจำนวนสองตัวค่ะ ใส่สอง Enter ค่ะ จำนวนสินค้าและหน่วยนับจำนวนสองตัว ถูกต้องนะคะ กดโอเคค่ะ เราซื้อตัวละ สองหมื่นสามพัน บาท ซื้อสองตัว โปรแกรมก็จะรวมให้อัตโนมัติคือ สี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ มูลค่าสินค้า สี่หมื่นหกพัน แวต สามพันสองร้อยยี่สิบ ยอดรวมสินค้าและแวตคือ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรากด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าต้องการพิมพ์หรือไม่ เอ่อ เดี๋ยวเราลองพิมพ์ดูนะคะ เป็นลองพิมพ์ใบสั่งสินค้า กดปริ้นค่ะ เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มาแล้ว ก็จะมีชื่อบริษัทเราที่อยู่ ชื่อใบสั่งสินค้านะคะ มีชื่อผู้จำหน่าย มีที่อยู่ผู้จำหน่าย วันที่คือวันที่ สิบสอง นะคะ เราสั่งสินค้าคือโซฟาจำนวนสองตัว ตัวละ สองหมื่นสามพัน บาท จำนวนเงิน สี่หมื่นหกพัน บาท ถูกต้องนะคะ ตรงกับที่เราบันทึกค่ะ ราคา สี่หมื่นหกพัน บาท ยังไม่รวม แวต นะคะ มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ สามพันสองร้อยยี่สิบ ยอดเงินสุทธิคือ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ ค่ะ เมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้วค่ะ กดโค้ดค่ะ กลับมาที่หน้าโปรแกรมนะคะ เราไม่บันทึกอะไรอีก เรากด Escape ออกค่ะ Yes ค่ะ กด Escape อีกครั้งค่ะ Cancel ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับรายการบันทึกวันที่ สิบสอง มกราคมค่ะ